อ่าครับมันนี้สิพามาเบิ่งแผงไอ้ แผงที่ทำงานรวมกันกับ เครื่องช็อตไฟฟ้านะครับ ว่าแผงสิบ ยี่สิบวัตต์ที่สามารถ สามารถ ชาร์จลงแบตเตอรี่ท่าน ที่เครื่อง ล้อมรั้วไฟฟ้ามันกินกระแสได้บ่นะครับเนาะ ว่า อ่า ไอ้นี่ผมใส่แผง สิบแปดโวลต์ สิบวัตต์นะครับสิบแปดโวลต์สิบวัตต์ ศูนย์จุดหก แอมป์ นะครับแผงสิบวัตต์นี่ ที่ชาร์จท่านกระแส ที่เครื่องล้อมรั้วไฟฟ้า ใส่บ่เนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็ ล้อมอยู่ เกือบสามสิบไร่ครับ ล้อมอยู่สามสิบเกือบสามสิบไร่นะครับเนาะ อืม นี่นะครับเดี๋ยวผมสิ ให้เบิ่งแผงที่มันสาดลงแบตเตอรี่ครับ ศูนย์จุดหก แอมป์ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาครับ แดดจ้าๆแล้วครับได้ ศูนย์จุดหก แอมป์เต็มที่ครับที่แผง สามารถสร้างผลิต กระแสได้ เดี๋ยวผมสิเปิด เปิดเครื่อง ควบคุมรั้วไฟฟ้านี่เนาะครับว่ามันสิกินกระแสหลายปานใด นี่เนาะครับทำงานแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ชาร์จลงแบต ศูนย์จุดหก แอมป์ถ้าเบิ่งกินกระแสครับ กินกระแสอยู่ สี่ ห้า หก แอมป์ เจ็ด แอมป์ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ ลงแบตไงครับใส่อินเวอร์เตอร์ แผงสิบวัตต์นี่ พ่อบอของผมเนี่ย ถ้าถามผมผมว่าบ่พอครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็น แดดจัดเนาะครับถ้าสมมุติ แดดบ่ออก สมมุติแดดแดดบ่ออกแดด บ่ค่อยมีภายในมือนี่ เครื่อง เครื่องนี่มันสิกินแบตไป ผมว่าแบตนี่ บ่พอครับ เครื่องช็อตนี่สิกินกระแสไป แบตนี่ก็สิหมดถ้าผู้ใดใส่ใส่แบตน้อยเด้ แต่แบตใหญ่คือสิบ่ปานใดดอกครับ ถ้าใส่แบตน้อยนี่หมด บ่ว่าแต่สิใส่แบตโดยตรงหรือว่าใส่แบบ แบบ อินเวอร์เตอร์นะครับ มันของผมนี่ผมใส่แบบ ใส่แบตต่อตรงออกจากแบต ต่อตรงออกจากแบตนี่ก็ ประมาณนี้ครับที่มันกินกระแสใส่อินเวอร์เตอร์ก็ ประมาณซ้ำแบบที่ให้เห็นตรงนึงครับ กินที่มันกินกระแสบ่ต่างกันเลยครับ ฉะนั้นข้อสรุปก็คือ ถ้าผู้ใด สิคิดว่าสิเอาแผงโซล่าเซลล์ มาควบคุม มาผลิตกระแสลง ลงใส่แบตให้ เครื่องควบคุมไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ผมว่านี่สิบวัตต์นี่ผมว่าบ่พอ สำหรับผมเด้ ผมก็ ว่าบ่พอดอก ของเพราะว่าของผมมันบ่พอนะ ก็ ถ้าสิเอาก็อยากให้เพื่อ อยากให้ เพื่อวัตต์ หลายกว่านี้ครับ ผมว่าห้าสิบวัตต์นี่ก็น่าสิ สิได้ สิพอเด้ สิพออยู่ เพราะว่าถ้ามันบ่ ถ้าแดดบ่มีหมดมื้อสมมุติหน้า เมฆฝนฟ้าครึ้มจั่งซี้เนาะ บ่มี หมดมื้อก็ห้าสิบวัตต์ผมว่าน่าสิ สร้างกระแสสร้างไฟให้เครื่องรวบรวมไฟฟ้านี่ก็สิทันทันใช้อยู่ครับทันเครื่องไฟฟ้าใช้อยู่ ผมใส่แผงน้อยๆนี่ ใส่แผงน้อยใส่แบตน้อย ถ้าสมมุติแดดบ่ออกนี่ ไฟหมดเลยครับไฟหมดเลย แดดมาแน่แดดบ่มีแน่จั่งซี้นี่ มันดึงไฟไป ดึงไฟไป ใส่นี่หมดเลยครับ พอดีผม แก้ปัญหา คือผมมีแผงใหญ่อยู่ ย่ำย่ำแดดว่ามีนี่ครับผมก็สิต่อใส่แผงใหญ่เลย ผลิตกระแสไฟฟ้าให้ ชาร์จแบต โอ้ใส่แผงใหญ่เลยครับดีอยู่ แต่ผมอยากแนะนำให้ ผู้ใดที่สิคิดว่าใส่แผงเท่าใดดี หลายปานใดให้จบเลย ผมว่าห้าสิบวัตต์เด้อครับเด้อ ห้าสิบวัตต์ขึ้นไป ผมว่า ใส่ได้บ่ มีปัญหาหยัง ครับ คลิปนี้ก็ ขอแนะนำ ประสบการณ์ส่วนตัว ให้พี่น้องได้ ได้ฟังเพื่อการตัดสินใจเนาะครับเนาะ อืม ก็ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ